สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว NARISARA รอดแก้วนะคะ สำหรับคลิปในตอนนี้นะคะ เราจะพูดถึงวรรณกรรมแปลของเกาหลีเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าพูดถึงวรรณกรรมแล้วเนี่ย มันก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งของจีน ญี่ปุ่น แถบตะวันออก ของไทยเองก็มีเหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกไปแรกเริ่มเลย เราจะพูดของเกาหลีนะคะ โดยวรรณกรรมแปลของเกาหลีนะคะ เป็นหนังสือที่มีชื่อภาษาไทยว่าอยากตายแต่ก็อยากกินต๊อกบกกีนะคะ เขียนโดยแบ็กเซฮีนะคะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าตัวแบ็กเซฮีนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าในระดับที่ไม่รุนแรงนะคะ โดยโรคซึมเศร้าของเขานะ เขาต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งแต่เด็กเลย พร้อมกับบันทึกบทสนทนาตั้งแต่เริ่มไปบำบัดจนกระทั่งอาการเริ่มทุเลาลง ลงในหนังสืออยากตายแต่อยากกินต๊อกบกกีนี่แหละค่ะ ต่อมาก็หนังสือเล่มเนี้ยก็กลายเป็นหนังสือที่ขายดีของเกาหลีนะคะ สะท้อนมุมมองและความรู้สึกเก็บอยู่ในใจ แล้วก็หนังสือเล่มนี้สามารถนำเป็นข้อคิดให้กับผู้อ่านแม้ว่าผู้อ่านอ่ะจะไม่มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก็ตามนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องพูดถึงประวัติของแบ็กเซฮีกันก่อนนะคะ ตัวแบ็กเซฮีนะคะ เติบโตในครอบครัวที่ขาดความสุข พ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแทบทุกวัน มีแต่ภาพพ่อทุบตีแม่ตนเองแล้วก็พี่สาวนะคะ ก่อนจะทิ้งเงินค่าใช้จ่ายในบ้านให้ แล้วก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืด แถมฐานะครอบครัวของแบ็กเซฮีเองก็ไม่สู้ดีนักนะคะ ครอบครัวของแบ็กเซฮีนะคะ อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆในย่านผู้มีอันจะกินจนเห็นความแตกต่าง คือด้วยความที่ฐานะของครอบครัวของแบ็กเซฮีไม่ค่อยดีนะคะ แล้วอยู่ในย่านผู้มีอันจะกิน มันก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์กับพี่สาวก็เป็นความรักที่เหมือนกับเป็นผู้ปกครองมากกว่าพี่น้องเนื่องด้วยวัยที่ต่างกันมาก พี่สาวนะจะคอย control ควบคุมชีวิตของเธอแทบทุกเรื่องเลยนะคะ มีแต่ข้อแม้ตลอดเวลา เช่น หากแบ็กเซฮีไม่ยอมเรียนหรือน้ำหนักขึ้น พี่สาวคนเนี้ยก็จะดูถูกทำให้เกิดความทุกข์ใจนะคะ จะถูกดูหมิ่นดูแคลน ในขณะที่ในโรงเรียนของแบ็กเซฮีนะคะ แบ็กเซฮีจะถูกเพื่อนๆตีตัวห่าง เพราะรังเกียจที่เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังทางกรรมพันธุ์ และแบ็กเซฮีค่ะ จะถูกล้อเลียนจนเกิดความอับอายนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวแบ็กเซฮีเองยังถูกปลูกฝังด้วยความคิดว่ามีปมด้อยไม่สามารถจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ เธอมักจะได้ยินแม่พูดกับตัวเองเสมอๆว่า ฉันมันโง่ ฉันไม่มั่นใจ ฉันทำไม่ได้ การที่ตัวแบ็กเซฮีนะคะ เติบโตมาในสภาพครอบครัวและสังคมเช่นนั้น คือพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน ถูกทุบตี พี่สาว control ชีวิต เพื่อนๆที่โรงเรียนรวมกันกลั่นแกล้งแล้วล้อเลียนตีตัวห่างเธอ แล้วก็การที่แม่ปลูกฝังความคิดแบบนี้ให้เธอด้วยนะคะ ส่งผลให้ตัวแบ็กซฮีมีนิสัยรักสันโดษและเห็นคุณค่าของตัวเอง หมดกำลังใจง่ายกลายเป็นคนขี้ลังเลขี้กลัว อาการดังกล่าวได้พัฒนาเป็นโรคซึมเศร้า แบ็กซฮีผวาตื่นตอนตีสี่ตีห้าแล้วก็ร้องไห้บ่อยๆนะคะ รับประทานอาหารได้น้อยลงอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่มีสมาธิ ตัดสินใจอะไรได้ลำบาก นอกจากนั้นนะคะ ตัวแบ็กซฮีเองก็ยังเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจและละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของคนอื่น จึงกังวลเกี่ยวกับความคิดของคนอื่นจนเกินพอดีเลยนะคะ บางครั้งนะคะ ตัวแบ็กซฮีตัดสินใจแต่งเรื่องเพื่อให้ตัวเองได้รับความสนใจและทำให้คนอื่นมีความสุข อาการข้างต้นเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงการทำงานฝ่าย พี อาร์ Marketing ให้กับสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง จะเป็นที่มาของการตัดสินใจไปบำบัดรักษากับจิตแพทย์นะคะ ทั้งที่ตัวแบ็กซฮีนะคะ อยู่ในวัย สามสิบ ปี หนังสืออยากตายแต่ก็อยากกินต๊อกบกกีนะคะ เริ่มต้นด้วยบทสนทนาจากจิตแพทย์ซักถามประวัติของแบ็กซฮีและจบลงด้วยการวินิจฉัยว่าตัวแบ็กซฮีนะคะ มีอาการที่เรียกว่า faking bad คือมองตัวเองแย่กว่าความเป็นจริงนะคะ ตรงนี้เองนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการบำบัดที่ตามมาอีกกว่า สิบ ครั้งของแบ็กซฮี บทสนทนาส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยเพื่อให้แบ็กซฮีได้ระบายความในใจออกมา โดยที่คุณหมอจะให้ข้อแนะนำเพื่อให้เธอค้นคิดหาทางออกเองเช่น ขจัดความรู้สึกเก่าๆออกไปนะคะ เพราะกับเน้นไปที่อารมณ์ความรู้สึกแทน และอย่าไปสนใจว่าใครจะคิดอย่างไร การสนทนาในตอนท้ายๆนะคะ คุณหมอได้ให้ข้อคิดกับแบ็กซฮีอย่างน่าสนใจด้วยนะคะว่าการที่เรารู้สึกชอบและมีความสุขด้วยตัวเอง ย่อมดีกว่าการที่มาจากคำพูดของคนอื่นๆเสมอ และมันจะเป็นเรื่องดีถ้าเราเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่เพราะสังคมหรือมีคนอื่นแนะนำ ความรู้สึกก็มีเส้นทางของตัวเองมันเช่นกัน หากเรายังคงปกปิดและควบคุมความรู้สึกของตัวเองบ่อยเข้า มักจะทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย แล้วเราจะไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้อีกเลย เพราะเส้นทางความรู้สึกนั้นได้โดนสกัดกั้นเอาไว้เสียแล้ว ข้อความนะคะ นี่คือข้อความของคุณหมอนะคะ อาการของแบ็กซฮีเริ่มทุเลาลงนะคะ รวบรวมความกล้าที่จะเผชิญความเป็นจริง แม้ว่าแบ็กซฮียังคงต้องบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการปรึกษากับจิตแพทย์และกินยาควบคู่กันไป เธออยากจะมีความสุขและเชื่อมั่นว่าแต่ละคนมีอะไรดีๆ ที่อยากจะทำในแต่ละวันเหมือนกับที่เธออยากกินต๊อกบกกีอาหารชื่อดังของเกาหลีนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงหนังสือกันนะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นบันทึกเรื่องราวของผู้เขียนแบ็กซฮี ผู้มีอาการ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งเข้ารักษาตัวและพบแพทย์อยู่เสมอๆตามใบนัดนะคะ ตัวแบ็กเซฮีเองเนี่ยมีอาการร่วมด้วยอีกสองอย่างนอกเหนือจากโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ นั่นคืออาการโรคสองบุคลิกและย้ำคิดย้ำทำ สิ่งที่แบ็กเซฮีเริ่มทำเป็นอันดับแรกๆคือการนั่งทำความเข้าใจตัวเอง ถ่ายทอดสิ่งที่นึกคิดพบเห็นรู้สึก เพื่อให้เข้าใจกลไกต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างถี่ถ้วน ตลอดจนการพบแพทย์ว่ามีกระบวนการในการรักษาอย่างไรบ้าง พวกเขาพูดคุยกันด้วยประเด็นไหน คำถาม คำตอบที่ตรงไปตรงมานะคะ ข้อแนะนำที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตและการมองโลกในมุมที่ต่างไปจากเดิมนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับจากการอ่านหนังสือนะคะ เล่มนี้เลยก็คือความเข้าใจที่มีต่อแบ็กเซฮี หรือคนที่อาจกำลังประสบปัญหาเช่นแบ็กเซฮีนะคะ หรือแม้แต่ตัวเรานะคะ บางภาวะก็อาจจะรู้สึกที่แบบไม่ต่างกันกับแบ็กเซฮีนะคะ บางทีเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราควรรับมือกับปัญหาหรือเรื่องตรงหน้านี้อย่างไร เราหมดพลังงานมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เจ็บปวดจากเรื่องที่แบบไม่เป็นเรื่องแบกรับความทุกข์ไว้บนบ่าอย่างไม่ยอมวาง มองทุกอย่างด้วยสายตาเดิมๆจากมุมเดิมๆ ทั้งที่ความจริงแล้วถ้าเราถอยออกมา เราก็จะมองเห็นปัญหาได้กว้างขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะรับรู้ว่าเราควรทำอย่างไรกับมัน บางปัญหามันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องแก้ในทันที เพียงแต่เราต้องมองมันให้รอบด้านเสียก่อน เดินเข้าหามันจากอีกมุมอย่างไม่รีบร้อน แล้วก็ระมัดระวังนะคะ แล้วจะเราจะแข็งแกร่งได้ไม่แพ้ใครเลย รวมถึงเราอะสามารถตอบได้ว่าต๊อกบกกีของแบ็กเซฮีสำหรับเรานั้นคืออะไร ถึงมันจะเรียบง่ายมากๆ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆเช่นกันนะคะ สามารถตามหาความหมายของต๊อกบกกีได้ในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ รับรองว่ามันดีมากๆเลยนะคะ